มาแม่อยู่กับมันตลอดไหมล่ะแม่อยู่กับมันมาตลอดจะไม่รู้นิสัยมันอีก
เฮ้ย
ผมน่ะรู้ไอ้นี่เขามีเงินไม่ได้เดี๋ยวไปซื้อของซื้อของให้ผู้หญิง
เปย์สายเปย์นี่กูบอกเลยนะบรรดาลูกสองคนนี่นะไม่มีใครเลวเท่าไอ้เลอไพอีกแล้ว
โอ้
พูดแค่นี้แหละ
ยิ่งพูด
นี่ถ้าลูกไม่ได้ยินจะน้อยใจนะพูดอะไรเนี่ย
ยิ่งพูดยิ่งถูกอะผมไม่รู้จะบอกไง
มัน ไม่ได้ยินหรอก
เอาไอ้ก้อน
คนอย่างมันอะ
ไม่ช่วยกูเลยนะมึง
ทำไมฮะ
แต่นี่แต่เผลอๆมีตังค์ก้อนสุดท้ายก็ซื้อผู้หญิงซื้อของให้ผู้หญิงทิ้งทวน
โอ้โห
รู้ดีจริงๆเลยเองเนี่ย
สันดานไม่ดีจริงๆ
มีบาทหมดบาทมีร้อยหมดร้อยบอกเลยไอเนี่ย
โอ้โห เฮ้ย
แล้วมันมาขอเงินแกบ่อย
ไอ้ก้อนไอ้ก้อน
นั่นไงกูว่าแล้วเนี่ยยังไม่ทันพูดถึง
ทำไม
เฮ้ย เป็นไงล่ะเพื่อนเหนื่อยไหมเนี่ย
แหมถ้ามือเป็นหลัง หลังมือเชียว
จะพูดก็พูดนะเพื่อน ฮะโอ้โห
มึง นี่แอบฟังนี่ไม่ช่วยแก้ต่างให้กูเลยนะเนี่ยมึงเนี่ย
กู
เพื่อนกูก็
แก้ต่างอะไรเล่า
เออพ่อกูก็ยิ่งว่าว่าอยู่เนี่ย
เฮ้ย
พูดให้มีดีบ้างเถอะ
เท่าไหร่มันได้มาเท่าไหร่
ห้าพัน
เจ็บห้าพันนั่นโอ้โหจริงเท่านั้น
จริงจริงลุงทอง
ลุงทองให้ไปหาลุงลุงทองให้มาเหรอ
ก็ไปหาลุงทองมาลุง ลุงทองให้
แล้วแฟนกูฝากมาให้กูมั่งบ้างล่ะ
แฟนมึงใครอ่ะ
นายอีรักแท้
ฝากมา
ฝากมา
เออฝากมา
เอามาดิ
ฝากกูมาบอกมึงว่าสองร้อยห้าสิบที่ยืมไปเอาไปคืนได้แล้ว เอาไปทำอะไรสองร้อยห้าสิบ
ปลูกหนวด
หนวดเราเป็นหนี้เลยเหรอแล้วเพื่อนหนวด
ซื้อน้ำยาปลูกหนวด
เติมใคร
แม่ครับรออยู่หรือเปล่าครับแม่
ไปไหนมาลูกแม่เป็นห่วงนะลูก
ไปหาลุงทองมาเหรอครับแม่พอดีว่า
ใครไอ้ไผ่
เก็บของที่บ้านแล้วก็ เป็นห่วงพ่อด้วยโดนฟันแขนยังไม่ทำแผลเลยไปหาลุงทองแล้วก็
เออ ไม่ดู
ให้มาห้าพันนะครับแม่
เขาเต็มใจให้เราหรือเปล่าลูกเติมใคร
เต็มใจสิครับแม่
เพิ่งได้
อะไรของมึง
โถพ่อคุณของแม่ ดูสิต้องบากหน้าไปขอยืมเงินคนนู้นคนนี้เขา ขอบใจมากนะลูกมาก็ดีแล้ว
ทำไมเนี่ยมา
พ่อเองก็กำลังบ่นหาไปให้เขาเองก็แล้วกัน
ตังหมดแล้วสิถึงกลับ
แม่ไม่อยากจะคุยด้วย
ตังหมดสิถึงกลับมาเนี่ย เออ กูนี่ปวดหัวจริงๆนะ
แล้ว
พ่อครับพ่อ
เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่แขนขาดมาเนี่ยไม่คิดจะใช้อีกเลยไงแขนเนี่ย
มันก็ใช้ได้นะเฮ้ย
ไหนลองยกที่เล่า
อะไรไงฮึบอ่ะ โธ่มึงอย่ามาดูถูกเมื่อวานกูไปตีกอล์ฟมาแล้ว
จริงป่ะ
จริง
ตีหัวไอ้ก๊อฟอ่ะ
พ่อครับ
พ่อครับ มึงไม่รอให้กูตายซะก่อนค่อยกลับมาแล้ววะไอ้เลิฟไพ่
โอ้ย
แหม
ฮะ
ก่อนดูก่อน
ดูซะก่อนว่าลูกมาทำอะไร
เอาเรื่องมาอีกแล้วใช่ไหมล่ะ ตังใครอะน่ะ
เอามาให้พ่อนี่แหละครับ
เฮ้ย
พอดีว่า
จริงๆหรือเปล่า
จริงเหรอครับพ่อ
ตั้งห้าพันนะ
ครับ
ให้พ่อ
ให้พ่อ
โอ้โห นี่ไงนี่ไงฉันบอกแล้วแม่มึง
ทำไม
ไม่มีบรรดาลูกๆนะไม่มีใครดีเท่าเลิงไพแล้วจ้า
เอามาให้พ่อพ่อ
ดีจริงๆลูกพ่อเอ้ย
ไอ้เรื่องไพ่เหมือนที่
พ่ออย่าเอามาให้อีกิฟแล้วกัน
อีกิฟอีกแล้วเหรอลูกโอ้โห
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเลือกกัน
ไอ้ไพ่เหมือนเหมือนเหมือนที่กูบอกมึงอะ
เมียเมียกูหลายชื่อ
ทำไม
จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
ได้มันไม่มีแล้วลูก
นี่
ไม่มีแล้ว
ลูกอุตส่าห์หาตังค์มาให้แล้วก็เลิกว่าลูกได้แล้ว
ไอ้หนู ไปเอาที่ไหนพอไม่แม่มึงใครเขาว่านะไม่เคยว่าลูกดีทั้งสองคนแหละ
เออ
มาลูกนั่งพักซะก่อนกับ
เก็บก่อนเก็บก่อน
ทางใคร
ดีๆ
ขอบใจ
ลูกมันให้ไปทำแผล
เออครับ
เดี๋ยวพ่อไปนวดซะหน่อยลูก